อันนี้ที่ผมสั่งไปจะเป็นแห้งต้มยำนะฮะอันนี้เขาจะทำน้ำต้มยำแบบนี้นะฮะโอ้ดูความน่ากินเธอ อันนี้ใส่
Texture เส้นบะหมี่เขาเป็นเส้นบะหมี่แบบเล็กๆแบบเนี้ย
อื มน่ากินมากเธอเอ้ยกินกับเกี๊ยวเนาะ อืม
แล้วให้ดูเครื่องเขาใกล้ๆคือเยอะมากเธอซ่อนอยู่ข้างล่างอีกเพียบเลยอ่ะ
ทั้งหมูแดงทั้งลูกชิ้นกากหมูปลาเส้นอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ดูดูดูเกี๊ยวเนี่ย
เกี๊ยวอ๋อ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะฮะพามากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก อยู่ที่หนองเกตใหญ่นะฮะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียฮาร์ทเป็นร้านสำล้อแบบนี้เลยนั่งกินอยู่หน้าร้านเลย
พี่เขาทัก inbox บอกว่าอยากให้มาลองชิมนี่รีบมาเลยเพราะอยู่ใกล้บ้านมาก
แล้วเปิดแต่เช้าเลยพี่เขาเปิดตั้งเจ็ดโมงอ่ะเธอ
ส่งไปป้าเสร็จก็คือบึ่งตรงมาเลยจ้า
<laughs> สวัสดีครับเอาสองชามจ้ะพี่
ครับผม
เอาพิเศษบะหมี่นะจ๊ะ
จัดให้เลยครับ
สองชามเลยโอเคครับมาเนี้ยขายชามเท่าไหร่ไม่รู้
มีตั้งแต่สี่สิบห้าสิบหกสิบมีน้ำใสต้มยำน้ำแห้ง
อ่าที่นี่ก็จะมีหมูแดงปลาเส้นอะไรแบบนี้นะฮะอุ้ยเกี๊ยวตัวใหญ่มาก อ่าผมใส่เกี๊ยวด้วยได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับผม
อ่าพ่อค้ายิ้มอย่างเดียวเลย
<laughs> อย่าแซว
พ่อค้าอารมณ์ดี
อย่าแซวพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาเขิน
นี่ใครไม่อิ่มนะฮะก็เพิ่มเอานะฮะลูกชิ้นสิบบาทหมูแดงสิบบาทอะไรแบบนี้นะก็บอกพี่เขาเอาเพิ่มแคบหมูแคบหมูได้อ่าประมาณนี้อันนี้ที่ผมสั่งไปจะเป็นแห้งต้มยำนะฮะอันนี้เขาจะทำน้ำต้มยำแบบนี้นะฮะโอ้ดูความน่ากินเธออันนี้ใส่พิเศษกากหมูไปด้วยนะ
แล้วคือชอบมากตรงที่เขาโรยถั่วลิสงมาให้แบบจุกๆเลยอะเธอ
เออนี่ดูความน่ากินฮะอันนี้ชามเท่าไหร่จ้ะพี่ของผม ชามนี้ หกสิบบาท
อันนี้คือหกสิบบาทก็คือได้แบบเต็มชามแบบแทบจะล้นออกมาแล้วอะเธอ
เออโอ้ดูเธอใส่พริกดีนะ
ชอบไงชอบ
เออนี่
กินแบบเราก็คือไม่ต้องปรุงอะไรมากเธอ
ใช่เออใส่แค่สองอย่างนี้แหละอันนี้ของผมจะเป็นน้ำนะฮะอือหือบะหมี่เกี๊ยวน้ำนะครับป้า โอ้ดูกากหมูฮะป๊อแปะป๊อแปะเนาะบรรยากาศการนั่งกินก็คือจะนั่งกินอยู่หน้าร้านแบบนี้เลย feel ดีนะเธอไม่ค่อยเจอหน้าร้านแบบนี้เนาะ
ไม่แล้วมาตอนเช้าๆคือไม่ร้อนเลยนะ
เออเยอะมาก
ให้ดูให้ดู texture เส้นบะหมี่เขาเป็นเส้นบะหมี่แบบเล็กๆแบบเนี้
อืมน่ากินมากเธอเอ้ยกินกับเกี๊ยวเนาะ
ย
อืม
อือหือ
อืม เช้าๆแบบนี้เนาะ ต้องกินป๊อก
อืม เธอ คือน้ำราดต้มยำของเขาอะมันจะมีความรสแบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มแล้วอ่ะ
ๆใช่ไหม
ใช่
เหมือนปรุงมาให้แล้วเนาะ
แต่กินเกี๊ยวให้ดู อืม
อุ้ย
น่าจะเหมือนคล้ายๆหมูเด้งไหม
เออน่าจะใช่ไม่รู้หมูอะไรเนาะ
อืม
หมูอะไรจ๊ะพี่ที่ใส่ในเกี๊ยวอ่ะ
เป็นหมูเด้งครับ
อ๋อหมูเด้งเนาะอ่า เอ้ยเอ้ย <laughs> อันนี้เด้งแล้วหมูอ่ะ <laughs> ชามหนึ่งคือโคตรเยอะ หกสิบบาท
ดูดูแล้วขึ้น แล้วให้ดูเครื่องเขาใกล้ๆคือเยอะมากเธอซ่อนอยู่ข้างล่างอีกเพียบเลยอ่ะ
ทั้งหมูแดงทั้งลูกชิ้นกากหมูปลาเส้นอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ดูดูดูเกี๊ยวเนี่ย
เกี๊ยวอ๋ อ โคตรเยอะเธอ นี่โอ้ย
โอ้
<laughs> เกี๊ยวตัวใหญ่มาก
อืมแคบหมู
อ่าไปฮะ อือหือ
อืม
มันของคู่กันอยู่แล้ว แคบหมูกับไปเนี่ยเนาะ
เขาบอกเลยน้ำต้มยำอ่ะทีเด็ด
อือหือ น้ำต้มยำคือเขาเคลือบไปกับเส้นเลยเนาะ
อืม
เนี่ยดูดิที่เขาราดมาเป็นน้ำต้มยำแห้งๆอ่ะ
อืมอืม
ก็กินกับข้งกับเครื่องอะไรแบบนี้เนาะอ่า อือหือทั้งลูกชิ้นทั้งกากหมูเนาะ
ขอบอกเลยถ้าใครไม่กินเผ็ดอ่ะ เดี๋ยวใส่พริกเพิ่ม
เออเขาปรุงมาอยู่แล้วนะ
ใช่
เอาจริงเครื่องเขานี่คือกินยังไงก็ไม่ยุบอะ <laughs> ดูดิ
ใช่เธอขนาดตักกินไปหลายคำมาก
อืมปลาทรงปลาเส้นนะฮะแคบหมู อืม
อืม
อันนี้จะเป็นปลา
อืมเขาไม่ได้ให้มาน้อยๆนะ
เอออืม
หมูแดงปลาเส้นปะ
อือหือดูหมูแดงดิเขาให้มาแบบ นี่ฮะเป็นชิ้นๆเป็นตอนๆแบบนี้เลยเนาะ
ใช้คำว่าเป็นตอน
<laughs> เรียกว่าปลาร้าปะอย่างนั้นใช่เรียกปลาร้าไหม
<laughs>
อืม
เอาจริงถ้าใครมานะแนะนำให้สั่งต้มยำแห้งแบบเรามันจะเป็นน้ำแบบขลุกขลิกอะเนาะเธอเนาะ
น้ำที่เขาราดมาเนาะ
ใช
เป็นน้ำต้มยำสำเร็จรูปที่เขาแบบไม่ใช่สำเร็จรูปเขาปรุงมาแล้ว
่ เขาปรุงมาแล้วอ่า
เออเขาทำมาเอง อือหือ
อืมเออ
เนี่ยข้างในมันจะเป็นคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้เนาะ
ใช่ดูน้ำอันนี้เราใส่พริกไปเพิ่มนะมันก็เลยแบบข้นเผ็ดเดือดมาก
อืม เออ <laughs> อย่าปรุงแบบน้องแจ่มนะ กินแบบไม่ห่วงอนาคตเลย
แนะนำให้ชิมก่อนปรุง
<laughs> ใช่
อืม
หกสิบบาท
เอาจริงขนาดกินเครื่องเล่นแล้วเครื่องยังไม่หมดเลยดูดิ
ใช่เกี๊ยวมาแบบ
เกี๊ยวคือมาเยอะมาก
นับได้กี่คำไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปอ่ะ
นับไม่ถ้วนอ่ะ
ใช่
แล้วแต่ละตัวคือตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย
เออฮะสองตัว อือหือก็ไม่พ้นปากเธออยู่ดี <laughs> ร้านพี่เปิดถึงกี่โมงอะจ๊ะพี่
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครับ
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงนะฮะใครอยากตามมานะนี่ผมให้เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า สอง เก้า เก้า สอง ศูนย์ อ่ะชื่อก๋วยเตี๋ยวป้อกป้อกเฮียฮาร์ทเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้นะฮะจะอยู่ที่หนองเกตใหญ่นะครับ
สังเกตรถแบบรถอย่างเงี้ยรถสามล้อเนาะที่มีคนนั่งมุงๆอ่ะ
เออ มาเช้าเช้าคนจะลุมล้อมทั่วร้านเลยนี่อันนี้เราสั่งมาเพิ่มสิบบาทอืมกากหมูเขาจะ top อะไรก็ top ได้นะ
ใช่ก็สั่งเพิ่มเอา
หมูแดงลูกชิ้นอะไรเงี้ยสิบบาทหมดเลย
นี่ขอกากหมูเน้นๆกับน้ำต้มยำ
อืม ไปฮะ เป็นไงแม่
คือเด็ดมาก
เด็ดดวง เนาะ ต้องกินคู่กับน้ำต้มยำคลุกไปอย่างเงี้ยน้ำต้มยำแห้งอะฮะ
บอกแล้วน้ำต้มยำแซ่บจริง
เออ
อืม
<laughs> เสียงเซอร์ราว
เท่าไหร่คะเป็นไง
อืม อืม ไปละ ไปหาหมอกรามก่อน <laughs> กรามแตกหมดแล้ว
<laughs> กรอบกรอบมากนี่นี่ให้ดูคือเราอ่ะเพิ่งลงโพสต์ไปพี่ๆน่ารักมากตามมาเลย
ตามมาเร็วมาก
<laughs>
พี่ๆมาจากที่ไหนกันนะครับพี่
บางสะเลครับ
บางสะเล
อังทะเลโอ้โห
แล้วดู พี่เขาไปนั่งกินอยู่หลังร้านเลย
พี่เขาบอกว่าตามเก็บป้อกป้อกทุกร้านที่เราไปเหมือนกัน
สุดยอดขอบคุณนะครับพี่มาไกลเลยโอ้โหดูให้ดูคนล้อมร้านจริงๆเห็นไหม ล้อมหน้าล้อม <laughs> อันนี้คือแบบสายแล้วนะทุกคน